Zero Report สรุปข่าวที่คัดกรองมาอย่างดีเพื่อคุณ วิเคราะห์เพิ่มเติมโดย AlfaZero สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Zero Report อีกครั้งนะครับ อันนี้จะเป็น วันนี้เนื่องจากเมื่อคืนนี้เรามีศึกแดงเดือดนะครับ ประเด็นข่าวหลักๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเก็บตกประเด็นน่าสนใจหลังเกมแดงเดือด ที่ทางยูไนเต็ด เฉือนเอาชนะไปได้อย่างหวุดหวิดแล้วก็สุดมันนะครับ เจียนตายเลยนะครับ เรียกว่าต่อเวลาจนถึงนาที 120 ต้องรอถึงนาที 121 ถึงทำประตูชัยได้นะครับ ชนะไปได้ 4-3 นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ารอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือ quarter final เนี่ยที่ผ่านมา เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผลเป็นยังไงบ้างนะครับ คู่แรกนะครับวูฟนะครับพลาดท่าแพ้โคเวนทรีไป 2-3 นะครับ แล้วก็ที่เตะเมื่อวันเสาร์เช่นกันนะครับ เป็นแมนซิตี้นะครับ เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ 2-0 ก่อนที่จะมานัดวันอาทิตย์นะครับเชลซีนะครับ เอาชนะเลสเตอร์ไปได้ 4-2 แล้วก็เป็นยูไนเต็ดที่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 4-3 นะครับทำให้รอบ 4 ทีมสุดท้ายจะมีแมนซิตี้เชลซียูไนเต็ดแล้วก็วูฟนะครับ โดยที่หลังจากจบเกมเนี่ยก็จับฉลากทันทีนะครับ ผลออกมาว่ายูไนเต็ดครับจับได้พบกับโคเวนทรีนะครับ ก็จะเป็นรอบ semi-final เจอกับโคเวนทรีทีมดังในอดีตนะครับ สมัยก่อนก็จะมี คุ้นๆกันมีใครบ้างดีออนดับบินใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ พวกโคเวนทรีเนี่ยถ้าใครเป็นแฟนบอลยุค 90 ก็จะคุ้นเคยกันดี เพราะว่าอยู่ในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าตกไปนานแล้วก็หายไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยยูไนเต็ดจับได้ โคเวนทรีเนี่ยก็จะเท่ากับอีกคู่หนึ่งก็จะต้องเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเชลซีนะครับ โดยที่ ผู้ชนะระหว่าง 2 คู่นี้ก็จะเข้าไปชิงกัน โดยที่แล้วก็รอบ 4 ทีมสุดท้ายหรือ semi-final เนี่ยจะเตะที่เวมบลีย์แล้วนะครับ ทั้ง 2 คู่นะครับ เป็นสนามกลางนะครับ ไม่มีการ มาเตะที่บ้านใครบ้านมันแล้วนะครับ ก็จะเป็นเวมบลีย์เป็นหลักนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูนะครับ อันนี้รู้สึกจะเตะประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับ เดี๋ยวรอโปรแกรมออกมาเป๊ะๆ เข้าใจว่าประมาณช่วง 20 กว่าๆเมษายนนะครับ ก็จะเป็นเดือนหน้านะครับที่จะเตะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยอันนั้นเป็นหลังจากจบเกมไปแล้ว ทีนี้เราก็มาเก็บตกประเด็นหลังเกมนิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นแมตช์ที่ตาตึงใจมากนะครับ ทั้ง เด็กหงเด็กผีนะครับ ดูกันสุดมัน เพราะว่าแดงเดือดเนี่ยไม่ได้มันกันอย่างนี้มานานมากแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไว้เชิงกัน แต่เมื่อวานนี้ใส่กันแหลกนะครับ เป็นสกอร์ 4-3 ที่สุดมันนะครับ โดยที่ยูไนเต็ดของพวกเราเนี่ยนะครับ ชาวเราเนี่ย ได้ประตู 4 ประตูนะครับ จาก สกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับยิงประตูแรกในครึ่งแรกประมาณนาทีที่10นะครับแล้วก็ ยูไนเต็ดโดนนำไปโดนยิงตีเสมอแล้วก็โดนนำไปในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับก่อนที่ครึ่งหลังเนี่ยมันเป็นช่วงที่ทางลิเวอร์พูลครองเกมได้ค่อนข้างเยอะแต่ว่ายูไนเต็ดมาฮึดได้นะครับมาฮึดได้เพราะว่า จากอันโทนี่นะครับยิงตีเสมอนาที80กว่าๆนะครับทำให้เสมอกัน 2-2 ในเวลา 90 นาทีต้องมีการต่อเวลานะครับ ต่อเวลาพิเศษเนี่ยยูไนเต็ดก็ยังโดนยิงนำไปอีกนะครับจากฮาวิเอเลียตเนี่ยยิงฉลับเข้าไปอีกนะครับแต่ยูไนเต็ดก็มาตีเสมอได้ช่วงท้ายแล้วนะครับใกล้ๆจะหมดเวลานะครับเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับที่ยิงเข้าไปได้นะครับ ตีเสมอเป็น 3-3 แล้วก็เกมทำท่าจะจบ 120 นาทีที่ 3-3 นะครับแต่เป็นจังหวะที่ ยูไนเต็ดตัดบอลได้ซึ่งคนที่ตัดบอลได้เองก็คืออามัดเดียโลก่อนที่จะจ่ายให้กับการาโชอีกครั้งนะครับแล้วก็การาโชลากเข้ามาจนจ่ายอีกทีให้กับอามัดทางซ้ายตรงกลางไอ้หน้ากรอบเขตโทษมาทางซ้ายนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะไปถึงอามัดเนี่ยเรามีเก็บตกประตูที่3ของมาคัสแรดฟอร์ดนิดนึงนะครับ มา ก็ตอนที่มาคัสแรดฟอร์ดยิงได้เนี่ยจบเกมเนี่ย ซานโชเพื่อนรักของเทนฮากไม่ใช่สิเพื่อนรักของแรดฟอร์ดนะครับ ถึงกับขึ้น story เลยครับว่า world class มากครับแรดฟอร์ดนะครับก็เป็นการชื่นชมคู่ซี้ทีมชาติอังกฤษนะครับถึงแม้หลังๆซานโชจะไม่ติดแล้วแต่คู่นี้ก็สนิทกันนะครับจากแคมป์ทีมชาติแล้วก็มาอยู่ทีมด้วยกันนะครับถึงกับมีการอัพ story ให้นะครับแต่ว่า ซานโชไม่เห็นอัพ story ให้เทนฮากบ้างเลยนะครับ โดยที่มาลูกที่4นะครับเป็นจังหวะที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับว่าอามัดเนี่ยก็ยิงผ่านอันนี้รู้สึกจะเป็นคอนเนอร์แบดลี่เข้าไปนะครับ เสียบมุมเลยนะครับ 4-3 ครับสนามแทบแตกครับรวมถึงบ้านของพ่อบ้านใจกล้าเมืองไทยอีกหลายคนนะครับเห็นว่ากลัวหมาตื่นกลัวลูกตื่นกลัวเมียตื่นนะครับอันหลังเนี่ยสยองสุดนะครับถ้าเมียตื่นขึ้นมานะครับ ตื่นขึ้นมานี่คืนนี้ไม่ได้นอนแน่นอนนะครับเพราะว่า โดนบ่นหูชานะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าอามัดก็ยิงเข้าไปนาที 120+1 นะครับ ก่อนที่พอยิงเสร็จครับนี่ครับแจกโชว์เสื้อเลยครับ โชว์เสื้อมานี่อามัดเบอร์16ครับคราวหน้าเลือกผมด้วยนะครับเบอร์16ปรากฏว่าลืมตัวครับเจ้าตัวมาสารภาพหลังจบเกมครับว่าวินาทีนั้นผมลืมไปว่าผมโดนใบเหลืองไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับโดนเหลืองที่2ครับเป็นใบแดงนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับใบแดงเนี้ยจะไม่ได้มีผลเนื่องจากมันเป็นเหลืองแดงไม่ใช่แดงโดยตรงมันต้องเข้าใจกฎอย่างนี้นะ FA ครับเนี่ยถ้าโดนแดงโดยตรงเนี่ย รอบหน้าเหมือนจะโดนแบนนะครับแต่พอเป็นเหลืองแดงปุ๊บเนี่ย รู้สึกจะชดใช้กรรมในพรีเมียร์ลีกได้เลยครับ ก็เท่ากับอามัดจะโดนแบนนัดเจอเบรนท์ฟอร์ดสิ้นเดือนหลังจากที่กลับมาจากช่วงเบรกทีมชาตินะครับ แต่อันนี้ก็โดนใบแดงไล่ออกไปนะครับ โดยที่ตอนที่เฮกันเนี่ยก็วิ่งกันมาหมดนะครับ ถ้าใครได้เห็นภาพมันจะมีภาพที่ซุมมานั่งอ่ะที่นักข่าวเขาถ่ายวิดีโอไว้นะครับ วิ่งออกมาหน้าตั้งกันเป็นหลายคนเลยนะครับ ทีละนิดทีละ2คน3คนนะครับคอบบี้ไมนูที่โดนเปลี่ยนออกไปแล้วก็วิ่งมากอดด้วยนะครับเนี่ยครับเฮกันสุดฤทธิ์นะครับ ก็เป็นประตูชัย100นาทีที่120+1แต่ตอนนี้ณตอนนั้นอ่ะพอโดนไล่ออกไปแล้วเหลือ10คนแล้วปรากฏ อีตากรรมการยังไม่เป่าครับทดเพิ่มให้ครับ เด็กผีเนี่ยนั่งเกรงเลยครับกลัวโดนนะครับเพราะว่าเหลือ10คนแล้วก็ลิเวอร์พูลก็ครองบอลใส่โยนบอมเข้าไปใส่นะครับให้หวาดเสียววิบท้องน้อยแวบๆนะครับแต่ก็สุดท้ายก็เอาตัวรอดมาได้แล้วก็จบเกมไปที่4-3อย่างที่เราทราบกันนะครับ เฮกันจนลั่นบ้านตอนนี้ตี 3ตี 4รู้สึกยังไม่นอนกันเพียบเลยครับไม่ว่าจะเด็กหงเด็กผีครับเด็กหงก็ตาค้างเด็กผีก็คึกเกินครับ คึกเกินแบบอะไรนะ คึกเกินราคาเลยครับเด็กผีเนี่ยยังไม่ได้แชมป์นะครับต้องใจเย็นๆนะครับ ยังเจอโคเวนทรีนะครับแถมผ่านโคเวนทรีไปเสร็จเนี่ยยังเจอไม่เหลือก็สิงอีกนะครับต้อง อดทนไว้นิดนึงนะครับถึงแม้เราจะเฮได้นะครับ ก็จริงๆตอนภาพเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นใช่ไหมว่าทุกคนไปเฮกับอามัดแล้วก็ทางคนส่วนใหญ่จะไปเฮกับอามัดแต่มันจะมีคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาลงไว้ใน Facebook แล้วกันลงใน YouTube เดี๋ยวช่องบินนะครับมันเป็นภาพจากแฟนบอลนะครับเป็นวิดีโอจากแฟนบอลที่พออามัดยิงเข้าไปปุ๊บเนี่ยอามัดจะวิ่งไปดีใจทางฝั่งซ้ายของมุมธงนะครับส่วนของ แต่ถ้าในภาพอ่ะมันจะเป็นขวามือนะแต่จริงๆมันคือฝั่งซ้ายของจอทีวีที่ตอนเราดูสดแต่ถ้าดูจากมุมกล้องที่ถ่ายจากแฟนบอลเนี่ย อามัดจะวิ่งไปฝั่งขวาแล้วก็ ทางกานาโชอ่ะที่เป็นคนจ่ายบอลเนี่ยก็จะวิ่งมาคนเดียวครับไปเฮกับแฟนบอลอีกมุมนึงอ่ะคนละมุม แต่มีหนึ่งคนครับวิ่งมานอนกอดกับกานาโชกอดกันกลมเลยครับลุกขึ้นมาเสร็จยังกอดกันต่อนะครับคนนั้นคือ พลังม้าอีกคนนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสที่วิ่งไปทั่วสนามเลยนะครับเล่นยันอะไรเล่นตั้งแต่มิดฟิลด์ตัวลุกมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวต่ำเล่นไปเล่นมาทำไมมันเตี้ยลงเตี้ยลงนะครับไปเล่นแบ็กซ้ายเล่นเซนเตอร์ด้วยครับตอนหลังเนี่ยแผง back four นี่งงเลยครับ ช่วงหลังเหลือดาโลแม็กควาย บรูโน่แล้วก็แอนโทนีเป็นแบ็กซ้ายนะครับ ในช่วงท้ายเกมเนี่ยโอ้โห งงไปเลยนะครับเทนฮากนี่เปลี่ยนจนเน้นเกมรุกจนเหลือเซตกองหลังจริงๆแค่2คนนะครับ แต่ว่าบรูโน่เนี่ยเล่นเป็นเล่นหลังก็จริงแต่ก็พลังมาวิ่งไม่หยุดนะครับ รวมถึงกานาโชนี่ด้วยครับ วิ่งไม่หยุดจนนาที 120 แล้วก็เป็นคนจ่ายแอสซิสต์ให้กับอามัดยิงประตูชัยเนี่ยนะครับ จบเกมเนี่ยอามัดปรากฏว่าลงมาแค่ประมาณเท่าไหร่จากนาที 80 กว่าในช่วงเวลาปกติบวกทดเจบวกต่อเวลาพิเศษนะครับ ลงมา 40 กว่านาทีครับ ผลงานดีจัดครับ นอกจากยิงประตูชัยสุดสำคัญแล้ว ยังมีผลงานการเข้ามาเชื่อมเกมบ้างมาต่อบอลอาจเพื่อนอาจจะยังไม่ค่อยส่งบอลให้นะครับ มีวิ่งทำทางสวยๆ แต่ว่าเหมือนจังหวะยังไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนเหมือนกัน หลังจากนี้มั่นใจมากขึ้นเพื่อนก็คงไว้ใจมากขึ้นครับ ก็รอดูครับว่าจะได้โอกาสลงมากขึ้น รวมถึงเพื่อนจะประสานงานดีขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าที่เด็ดๆอีกเรื่องก็คือเรื่องเกมรับครับ เข้าไปช่วยแย่งบอลเข้าไปฉกบอลจังหวะดาวินนูนเยสนะครับนูนเนสเนี่ยนูนเยสเนี่ยหนูนเนี่ย เลี้ยงขึ้นมาเหมือนแบบสวนมาแล้วแบบ ตัวยูไนเต็ดเหลือน้อยแล้วนะครับกำลังโดนกดดัน อามัดวิ่งมาจากข้างหลังแซงไปฉกบอลเฉยเลยนะครับ จังหวะนั้นสำคัญมากนะครับเซฟประตูให้กับทีมได้นะครับ ก็ได้ Man of the Match ไปนะครับ จบเกมครับเทนฮากนี่ให้สัมภาษณ์นี่ดูท่าห้าวเลยนะครับ หลังจากชนะ 4-3 นี่ดูท่าครับ นี่ครับห้าวเลยครับเทนฮากนี่ยืดเลยครับ บอกนาทีนี้เนี่ย ใหญ่สุดในแมนเชสเตอร์แล้วนะครับ เจอปี๊บเตะปี๊บนะครับ ถ้าเจอปี๊บ ที่เป็นเสาเขาเรียกอะไรนะเจอปี๊บที่เป็นเสาใส่ล่มก็เตะครับ โอ้โหเทนฮากเตะเต็มๆครับมั่นใจจัด ปรากฏตอนนี้ขาเจ็บไปแล้วนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ห้าวเฉยๆนะครับ มั่นใจมากนะครับ ปราบคล็อปได้นะครับ คล็อปนี่รู้สึกตอนที่ยิงดำหรือตีเสมอมีปั๊มไปนิดนึงนะครับ เทนฮากนี่ยืนงงๆทั้งเกมนะครับ แต่มาได้เฮจังหวะสุดท้ายนะครับ ก็เทนฮากให้สัมภาษณ์ถึงอามัดเลยนะครับ บอกว่า I'm so happy for him นะครับ มีความสุขกับเขามากๆนะครับ That is one of the player who had huge setback this season ก็คือเจ็บทั้งเจ็บเจ็บไปหนักนะครับ แล้วก็โอกาสลงเล่นน้อยก็คือเป็นแบบเรียกได้ว่าแบบเป็นฤดูกาลที่แบบ จริงๆเทนฮากบอกเหมือนประมาณว่าฤดูกาลที่ก้าวถอยหลังหรือสะดุดสำหรับเขาแบบอย่างใหญ่เลยนะ แล้วก็เนี่ย he doesn't always get the time he deserve for his training performance คือผมเคยบอกแล้วว่าเทนฮากเนี่ยชมอามัดหลายรอบนะครับ ว่าซ้อมได้ดีนะครับ เนี่ยแกพูดเมื่อวานแกก็ยังบอกอีกว่าซ้อมได้ดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้เวลาลงเล่น อย่างแบบอย่างเหมาะสมเท่าที่เขาซ้อมได้ดี ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเทนฮากมันให้สัมภาษณ์แบบเกสโนวาเลยนะครับว่าแบบเออซ้อมได้ดีแล้วก็ไม่ได้เวลา ที่เหมาะสมที่เขาจะได้ลงเล่น แต่ว่าคุณเป็นโค้ชเองนะครับ แต่ไม่ให้ลงนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไงนะครับ ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันทำไมไม่ให้ลงนะครับ แต่อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เทนฮากก็ but then he is coming on ก็คือตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ show his contribute scoring a goal นะครับ we know แล้วก็เทนฮากยังบอกเลยนะครับ เรารู้ว่าอามัดทำได้อยู่แล้วอ่าฮะแล้วก็สามารถทำไอ้แบบ contribute อ่ะคือช่วยทีมได้ในเรื่องของการทำประตูนะครับ แสดงว่าอ่ะต่อไปเนี้ยเทนฮากสำนึกแล้วน่าจะให้อามัดลงมากขึ้นนะครับ จากบทสัมภาษณ์นี้แกก็บอกอยู่ชัดเจนว่ารู้ว่าอามัดมีดียังไงนะครับเราก็ซ้อมได้ดี เหมือนที่ผมเคยไลฟ์เรื่องอามัดไปว่างงๆว่าได้ลงทีหลังฟอร์สันได้ยังไงนะครับ ตอนนี้อ่ะอามัดก็น่าจะเป็นช่วงจังหวะ ขาขึ้นนะครับ ดูดีว่าเทนฮากจะให้โอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับ ยังไม่พอนะครับ เทนฮากยังพูดอีกนะครับว่าแบบสิ่งที่เขาพอใจใน week เนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องชนะลิเวอร์พูลนะครับ แกเนี่ยถึงจะต้องพาทีมเตะกับลิเวอร์พูลแต่แกแอบดูอยู่นะครับ แอบดูพรีเมียร์ลีกนะครับสเปอร์เมื่อวานเนี่ยโดนฟูลและเมื่อวันเสาร์อ่ะไม่ใช่เมื่อวานเนี่ยเมื่อวันเสาร์เนี่ยเจอฟูลแลมยิงไป 3-0 นะครับเทนฮากนี่นั่งยิ้มไม่หุบเลยนะครับ มาไม่พอครับก่อนเตะนะครับ ยูไนเต็ดจะเตะลงสนามอยู่แล้วนะครับ มีเวลาเป็นแอบนั่งดูวิลล่านะครับ สะดุดเสมอกับเวสต์แฮมนะครับ แล้วเทนฮากบอกว่าตอนนี้ happy เลยนะครับ บอกว่าเนี่ย happy ที่สเปอร์กับวิลล่านะครับทำแต้มหลุดมือนะครับ ตอนนี้จ้องแล้วครับ จะเอา top 4 top 5เนี่ยโอกาสมาแล้วนะครับ ตามวิลล่า 9 คะแนน แต่ว่าแข่งน้อยกว่า 1 นัด กับตาม ท็อตแนม อีก 6 คะแนนนะครับ แข่งเท่ากันก็ถ้าคะแนนอยู่ในระยะประมาณนี้มันพอมีลุ้นนะครับ ไม่ได้ห่างเหมือนช่วงแรกนะครับ แล้วก็ตัวเทนฮากยังบอกอีกครับว่าผมก็ ยินดีมากด้วยที่เข้ารอบตัดเชือกนะครับ แล้วก็พวกเราก็ยังต้องจะต้องยังทำงานต่อไปสู้ต่อไปนะครับ เท่ากับฤดูกาลนี้มันยังมีหวังทั้ง2ถ้วยก็ น่าจะสู้ทำให้นักเตะยิ่งยังและเทนฮากยังสู้จนถึงนัดสุดท้ายนะครับ ผ่านจากเทนฮากไปนะครับ จบเกมเหล่าพวกเด็กๆตัวแสบโดยเฉพาะพวกเหล่าอะคาเดมี่ที่ผมตามมาตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วครับ พวกนี้ตัวแสบทั้งนั้นครับ เวลาโพสต์หลังเกมใหญ่ๆเนี่ยเด็ดๆ อย่างตอนใครจำได้ FA Youth Cup ที่ได้แชมป์เนี่ย ใครจำได้บ้าง ไอ้ไมนูกอ แล้วก็ใครวะ แซมแมทเทอร์ป่ะ โพสต์เลียนแบบบ็อกบาลินการ์ด แล้วก็ลาเวลมอริสันน่ะ ภาพแบบเซตเดียวกันเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้เลียนแบบใครนะครับ แต่ว่าเป็น การโพสต์ในแก๊ง Academy นะครับ อามัดเด็กคนหลายคนอาจจะบอกซื้อมาไม่ใช่เป็นเด็ก Academy แต่เขาลงไปเล่นใน Academy อยู่หลายนัดอยู่เหมือนกันนะครับ เล่นไปน่าจะ 5-6 นัดอ่ะ คือไม่ใช่เด็ก Academy โดยตรง แต่มันก็คือเป็นเด็กอายุรุ่นราวคราวเดียวใกล้ๆกันนะครับ อามัดอาจจะอายุมากกว่าแก๊งนี้นิดนึง แต่ว่าก็ถือว่ามันก็เหมือน ห่างกันไม่เยอะอ่ะ gen เดียวกันอ่ะ Gen Z Gen Alpha เนี่ยประมาณเนี้ย Alpha ไม่ใช่ AlfaZero นะครับ Gen AlfaZero นี่แก่แล้วครับ ก็ แล้วไมนูครับโพสต์เนี่ยโอ้โหหวานหยดเลยครับ คือไอ้โพสต์ภาพเนี่ยไม่เท่าไหร่มันก็เป็นภาพแบบทุกคนชูเสื้ออามัด แล้วคอบบี้เนี่ยไมนูเนี่ยบอกว่าอามัด you so beautiful นะครับ you beautiful คือแบบ คุณช่างงดงามสวยงามเหลือเกินนะครับ ยิงประตูชัยทีนี่แผลบๆเลยนะครับ ยังไม่พอครับ มีอีกครับ มีเรื่องเปิดเผยมาอีกครับ ซึ่งภาพนี้นี่เป็นจังหวะที่แอนโทนียิงเข้ามั้งรู้สึกใช่ไหม น่าจะใช่นะ ไม่รู้แอนโทนียิงเข้าหรือจังหวะประตูชัยนะครับ แต่เนี่ย กานาโชหน้าเหมือนจะร้องไห้ครับ passion เหลือเกินจริงๆครับ แต่โรเบิร์ตกานาโชนะครับ ซึ่งก็คือน้องชายของกานาโชนะครับ โพสต์หลังเกมเหมือนกันนะครับ บอกว่าเนี่ยมันมีเรื่องที่หลายๆคนยังไม่รู้นะว่ากานาโชหรือไออาเลฮาโดพี่ชายแกเนี่ย week เนี้ยมันมี 5 วัน 7 วันใช่ไหมซึ่งจะตาเดนฮาร์กให้ซ้อมยันวันเสาร์เลยนะครับ จะบอกให้ 5 วัน 7 วันเนี่ย กานาโชได้ซ้อมแค่ 2 วันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของ hamstring คือไม่ถ้าเจ็บอ่ะมันคงลงไม่ได้ มันอาจจะแบบ มีปัญหาคือแบบไม่สมบูรณ์หรือตึงๆหรือ hamstring เริ่มแบบ ลาลาแล้ว แต่ปรากฏว่านะครับ กานาโชเล่น 120 นาทีนะครับ ทุกคนเห็นใช่ไหมแล้วที่เล่น 120 นาทีนี่ไม่พอวิ่งตลอดนะครับ คือการ์นาโชเนี่ย ถ้าใครดูมาตั้งแต่ Academy จุดอ่อนของเขาที่ผมบอกอยู่เสมอคือความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย เขาเป็นนักเตะที่ทั้งใช้โอกาสในการยิงเปลือง เพราะว่าไม่คมนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นคนที่มีแบบ มีความคุกคามอ่ะมีความพยายามแล้วก็ไม่ย่อท้อสายตาการ์นาโชแทบจะไม่เคยเพาะคืออ่ะทำไม่ได้ยิงออกไปใช้โอกาสเปลืองไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่ หรือโดนสกัดได้โดนอะไรก็จะลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะครับ ทั้งพลังทั้งพลังใจพลังกายเนี่ยเหลือกินจริงๆครับ แล้วปรากฏว่า ทั้งเกมเนี่ยเขาก็คุกคามทั้งเรื่องของการวิ่งเข้าไปเลี้ยงบอลจี้เข้าใส่กองหลังตลอดนะครับ วิ่งฉีกหาพื้นที่ตลอดได้บอลเยอะได้บอลตลอดนะครับ เกมรับวันนี้กานาโชอาจจะไม่ได้ช่วยเยอะเพราะว่าน่าจะล้าพอสมควรแล้วมัน 120 นาทีด้วย แต่ปรากฏว่าจังหวะสวนกลับจังหวะสุดท้ายก็เป็นเขาที่ควบบอลขึ้นมากับอามัดกัดฟันวิ่งสุดๆอะครับ จนไปจ่ายให้อามัดยิงได้นะครับ ลากบอลขึ้นมาจนเหลือแค่อามัดกับ กานาโชดวลกับคอนเนอร์ไออะไรนะคอนเนอร์แบดลี่ใช่ไหม เราก็จ่ายให้นะครับ ซึ่งนั่นคือนาทีที่ 120 บวก 1 นะครับ กับคนที่มีปัญหา hamstring คือปัญหากล้ามเนื้อเนี่ย ถือว่าอึดมากนะครับ แล้วก็สู้มากๆเลยนะครับ ถึงนาที 120 เนี่ย แล้วยังสามารถจ่ายให้ก็โรเบิร์ตตาน้องโรเบิร์ตเนี่ยก็บอกว่าผมแบบภูมิใจในพี่นะครับพี่ก็เป็นเรื่องราวที่มาเปิดเผยหลังเกมนะครับ แล้วก็ยังไม่พอครับกานาโชนี่ จบเกมโพสต์เองด้วยนะครับ โพสต์เลยนะครับ I love this football club โอ้โหลูกอันนี้นี่แม่ยกกับแฟนแฟนผีนี่ แฟนปีศาจแดงนี่ นี่เคลิ้มเลยนะครับ ปากหวานมากเลยกานาโชอาเลฮาโดนะครับ บอกว่าผมรักสโมสรฟุตบอลแห่งนี้นะครับโอ้โห อะไรจะสวีทขนาดนี้นะครับ หลังจากจบเกมแล้วก็สู้สุดใจนี่ตอนนี้แฟนๆกานาโชน่าจะเพิ่มขึ้นเพียบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอีกสัก 2-3 นัดถ้ายิงสากอีกก็คงโดนด่าอีกครับ คือคนที่ดูกานาโชในมาเล่นชุดใหญ่เนี่ย อาจจะรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ไม่ชินนะครับ แต่พวกผมที่ดูกานาโชมาตั้งแต่ academy ตอนอายุU18 เนี่ย จะรู้เลยว่ากานาโชเกมหนึ่งเนี่ย เห็นมันยิง 2 ลูก 3 ลูกยิง 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูกเกือบทุกนัดเนี่ย แต่โอกาสเกมหนึ่งมันคือ 5-6 ลูก 5-6 ครั้งนะครับ มันสากอยู่แล้วครับโดยธรรมชาติครับกานาโชเป็นนักเตะที่ไม่คมอยู่แล้ว แต่ว่าหาโอกาสเก่งแล้วก็สู้เก่ง แล้วก็สิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาจริง ๆ นัดเนี้ยที่ทำได้ดีคือการจ่าย key pass หลายลูกเลยนะครับ ทั้งจังหวะที่จ่ายให้ลินเดเลิฟหลุดไปยิงจ่ายให้แรดฟอร์ด โฉบเข้าไปทางซ้ายอะไรเนี่ยนะครับ รวมถึงลูกที่แอสซิสอาร์มัดด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะยังไม่สมบูรณ์ไม่เนียบ แต่ก็สู้สุดใจนะครับ แล้วก็เพิ่งอายุ 19 นะครับ character ขนาดนี้ถ้าเกิดสู้ต่อไปมันน่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายอันนี้ครับ ลูกพี่คีนครับ หาเรื่องให้อีกนะครับ หลังจบเกม <laughs> เปิดวอลเลยนะครับ ลูกพี่คีนนะครับ บอกเลยครับ แบบ แกก็ให้แบบเป็นแกไปเป็น commentator อยู่ที่ อะไรนะโอลด์แทฟฟอร์ดใช่ไหมที่เนี่ยสนามเนี้ยอยู่ที่สนามเนี่ยแหละ แต่ว่าจะเป็นในการพวกถ่ายทอดสดของพวก รายการถ่ายทอดไลฟ์ของรายการถ่ายทอดบอลของเขานะครับ ก็จะเป็นพูดหลังเกมนะครับ ทางคีนก็บอกว่า อ๋อยูไนเต็ดเนี่ยโดนตำหนิโดยลิเวอร์พูลนะครับ ว่า รู้สึกจะโดยตำหนิโดยคล็อปด้วยแหละว่าแบบยูไนเต็ดเนี่ยมา จอดรถบัสที่แอนฟิลด์นะครับ Parking the Bus คือเน้นรับเน้นรัดกลุ่มที่เสมอ 0-0 แล้วเอาตัวรอดกลับไปได้อะ แต่ว่าที่คีนบอกว่าลูกพี่คีนบอกว่าแต่วันเนี้ยพวกเขา ไม่ได้ จอดรถบัสแล้วนะแล้วก็เอาชนะได้ 4-3 นะครับไม่จอดรถบัสแน่นอนครับเพราะอย่างที่เห็นครับเทนฮากนี่เอากองหลังจนเหลือ2คนเลยครับมันไม่บัสแน่นอนเหลือแค่ดาโลกับแม็กควายนะครับที่เป็นหลังอาชีพในสนามนะครับนอกนั้นเนี่ยโอ้โหเอริกเซน แอนโทนีนะครับใส่ลงไปหมดเลยครับ อามัดนะครับเปลี่ยนตัวลงไปเนี่ยโอ้โหตัวลุกทั้งนั้นนะครับก็ถือว่าเน้นลุกแล้วเอาชนะได้แล้วก็เป็นเกมที่ตื่นเต้นเร้าใจดุเดือดเผ็ดมันนะครับก็ เก็บเป็นบรรยากาศ จบเกมตามนี้นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายไปด้วยที่หน้าของลูกพี่คีนนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ยังไง เรามาเอาใจช่วยกันมันเบรกทีมชาติก็ได้พักกันหายใจกันสัก2 week นะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมานัดหน้าเจอเบรนท์ฟอร์ดแต่ว่าระหว่างนี้เนี่ย week เนี้ยผมมีความรู้สึกว่า ดีลของดีนแอชเวิร์ธน่าจะมีอะไรคืบหน้านะครับเรามารอติดตามกันว่ามันจะ timing ที่ผม มีความรู้สึกหรือมี sense ขึ้นมาเนี่ยจะถูกไหมนะครับถ้าไม่ถูกก็ช่วยไม่ได้นะครับใครมันจะแม่นขนาดนั้นก็แต่ถ้าถูกก็เดี๋ยวรอมาดูกันนะครับว่ามันจะจบที่กี่ล้านปอนด์นะครับวันนี้ลากันไปแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจด้วยนะครับก่อนอื่นเนี่ยกดให้ด้วยเพราะว่าตอนนี้เพจกำลังต้องการการเติบโตบ้างนะครับเพราะว่าอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะมาลุยเต็มตัวนะครับขอบคุณครับ สามารถสนับสนุนเพจและช่อง AlfaZero ได้แล้วถ้าคุณมีสินค้าหรือร้านค้าต้องการให้เราโปรโมทติดต่อได้ทาง Line @AlfaZero หรือสแกน QR Line ตามภาพได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ